สาม <coughs> สาม <coughs> สาม <coughs> สาม สอง <coughs> เดี๋ยววะ ไม่ได้ <coughs> เสียงดีแล้วเว้ย ไป สาม สอง <coughs> สาม สอง ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในคลิปช่อง Antonio ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องมาตรการ LTV ซึ่งหมดไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ อ่า Developer ทั้งหลาย นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนะฮะ ก็นะ ก็บอกว่า <coughs> มันถึงโอกาสที่ดีแล้ว เพราะว่านายกคือคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย ซึ่งมาจากภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ อยากจะกระตุ้นให้นายกนะ อย่าลืมพวก Developer ด้วยกันนะฮะ ก็คืออยากจะมาให้ดูถึงการแก้ปัญหานะครับ มาตรการ LTV เพราะว่ามาตรการ LTV เนี่ย เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ออกมาเขาเรียกว่าสกัดการเก็งกำไรนะฮะ ก่อนโควิดนะ ออกมาก่อนโควิดได้ประมาณสัก สอง ปีนะ หลังจากนั้นโควิดมาก็คือเดี้ยงเลย <laughs> นะ เดี้ยงเลยนะ แต่ว่าตอนนี้นะ Developer ทั้งหลายบอกว่าตอนนี้การเก็งกำไรอ่ะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าซื้อขายจริงๆ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะ สมัยก่อนเนี่ยนะ บอกว่าเปิดตัวคอนโดมาเนี่ยนะครับ อาทิตย์เดียว สอง อาทิตย์ หรือเดือน สอง เดือน สาม เดือนเนี่ย ขายกันหมดเกลี้ยงนะ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดการขายภายใน สาม เดือนนะ แต่ตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าขายได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้ว อืม มันเกิดอะไรขึ้น อ่า เดี๋ยวเราไปดูลำดับเหตุการณ์ แล้วก็ <coughs> เนื้อหาสาระ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ของอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ว่าเป็นยังไงนะ อย่างนี้ต้องบอกว่ามาตรการ LTV เนี่ย <coughs> ขออภัย <laughs> มาตรการ LTV เนี่ยคืออะไรนะครับ มาตรการ LTV ก็เป็นตัวย่อมาจากภาษาอังกฤษที่ว่า loan to value value <laughs> ต้องแบบ <coughs> สำเนียงภาษาอังกฤษ value loan to value นะคืออัตราส่วนระหว่างจำนวนเงินกู้ แล้วก็มูลค่าของทรัพย์ที่ใช้เป็นหลักประกัน ก็คือพูดง่ายๆคือ ถ้าเขาบอกว่า LTV เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ความหมายก็คือว่าถ้าบ้านคุณราคา หนึ่งล้านบาทนะ เขาจะให้คุณกู้สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้าน ก็คือ เก้าแสน บาทนะ LTV แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้กู้กัน แปดแสน นะ จากบ้านมูลค่า หนึ่งล้านบาทนะ นี่ ltv คืออย่างนี้ ตอนนี้ ltv ของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เขาก็กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่า ถ้าบ้านหลังที่หนึ่ง แล้วซื้อบ้านหลังที่สอง ภายใน สอง ปีนะครับ ltv อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย <coughs> ผมจำไม่ได้ละ เพ <laughs> ราะว่ามันละเอียดยิบย่อย แต่เอาเป็นว่าคุณจะกู้ได้ไม่เต็มร้อยอ่ะนะ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อบ้านหลังแรกนะ อันเนี้ยไม่มีปัญหาเลย กู้ได้เต็มร้อยนะ ผมก็เลยมานั่งคิดดูว่า เฮ้ย Developer มันมาตื่นเต้นอะไรกันวะ ในเมื่อ <coughs> คนที่จะกู้ซื้อบ้านหลังที่ สอง สาม สี่ เนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องมีมาตรการนี้ ธนาคารส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่ให้เต็มร้อยอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ กู้ซื้อบ้านแล้วหนึ่งหลัง แล้วอีกสองปีถึงสามปีจะซื้ออีกหนึ่งหลังเนี่ย เขาก็ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ มันจะมาโวยวายกันทำไมวะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ แล้วคนเรามันจะไปบ้าซื้อบ้านอะไรกันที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 ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็สกัดการเก็งกำไรได้ดีสม- พอสมควรอยู่แล้ว แต่ว่า Developer ทั้งหลายบอกว่ามันจะทำให้ Developer ตายกันหมด นะ ที่มาที่ไปของ ltv เนี่ยเขาบอกว่า เริ่มใช้นะตั้งแต่ประมาณปี สองพัน คืออย่างงี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะ <coughs> อสังหาริมทรัพย์เนี่ยร้อนแรงมากนะครับ ก็เลยมีการออกมาตรการ ltv ออกมานะครับ เพื่อควบคุมการเก็งกำไรของนักลงทุนส่วนใหญ่ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการเก็งกำไรในส่วนของคอนโดนะครับ แต่พอมีโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า ไม่ต้องมี ltv อะ <laughs> มาสกัดการเก็งกำไรโดย โดยโควิดอยู่แล้วนะ ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงกับลูกค้าในโครงการนะครับ อสังหาทั้งหลายนะครับบอกว่า สำหรับลูกค้าที่มีเงินมากหรือมีอะไรนะ ไอ้ลูกค้ากลุ่มนี้เขาจะซื้อบ้านหลังที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนะ คือเขาไม่ต้องกู้แบงก์ก็ได้ หรือถ้าเขาจะต้องกู้แบงก์เนี่ย นะ แบงก์ให้ คือส่วนใหญ่นะ ถ้าแบงก์ ถ้าคุณมีผ่อนบ้านแล้ว หนึ่งถึงสอง หลัง คุณจะกู้หลังที่สาม หลังที่สี่ หลังที่ห้าเนี่ย แบงก์อาจจะให้คุณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ แต่ว่าพวกนี้เขาบอกว่าเขาซื้อได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย Developer ว่าไอ้ลูกค้ากลุ่มเนี้ย <coughs> ยังไงยังไงอ่ะ ถ้าเขาจะซื้อเขาซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ltv ไปสกัดเขาไม่ได้ แต่เนี่ยนะครับ ลูกค้าที่จำเป็นจะต้องกู้เงินเนี่ย ลูกค้ากลุ่มเนี้ยจะได้รับผลกระทบจาก ltv ที่เรียกว่าชะงักงันเลยแหละนะ คือหยุดเลยนะครับ อันนี้ผมก็เสริมนิดนึงว่า อย่างที่ผมบอกอะว่า <coughs> ltv เนี่ย ถ้าคุณซื้อบ้านหลังแรกไม่มีผลเลย เขาไม่กำ- ไม่จำกัดอะไรเลย คือพูดง่ายปล่อย ปล่อยกู้กันได้ตาม ตามกำลังความสามารถเลย นะ หรือถ้าเกิดคุณผ่อนบ้านหลังที่หนึ่งมาแล้วเกินสองปีเนี่ย เขาก็ให้คุณผ่อนแบบปล่อยกู้กันแบบตามกำลังความสามารถเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่น่าจะมีกลุ่มลูกค้าที่มีปัญหาตรงนี้เยอะ นะ แต่ว่าที่กู้กันได้ไม่เยอะไม่เต็มวงเงินเนี่ย แล้วธนาคารบอกว่ามันติดมาตรการ ltv ผมว่าธนาคารมันเอามาเป็นข้ออ้างมากกว่านะ อืม จริงๆแล้วมันไม่น่าจะใช่หรอกนะ แต่ว่าโอเค Developer หรือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เขาก็ออกมาโวยวายกัน แล้วก็เอา เขาเรียกว่าเสียงเรียกร้องของเขานะครับ เอามาเล่าให้ฟังนะ เผื่อจะได้มีมุมมองอะไรตกผลึกกันนะครับ ก็เอาพูดง่ายๆคือช่องผมก็จะเอาข่าวนู่นข่าวนี้มาเล่าให้ฟังนะ จะได้ไว้เรียกว่าประดับความรู้นะครับ <coughs> อ่ะ ต่อมานะครับ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ ต้องมาแบ่งประเภทลูกค้ากันนะครับ เขาบอกว่า เอ่อ วิธีการจำแนกประเภทลูกค้าทั้งที่ซื้อเพื่อเก็งกำไรและที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเนี่ย เพื่อไม่ให้ผลกระทบต่อกลุ่มที่จำเป็นต้องใช้ คือต้อง ต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์จริงๆเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าสามารถจำแนกลูกค้าเก็งกำไรและลูกค้าที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองเนี่ยนะ ทำยังไงไม่ให้ ไม่ให้โดนผลกระทบไปด้วยนะครับ ระบุว่าปัญหาการเก็งกำไรของลูกค้าคนไทยมีสองแบบนะ คือหนึ่ง ลูกค้ามีเงินมากอยู่แล้ว ซื้อเป็นบ้านหลังที่สาม สี่ ห้า นะ หลายคนก็ซื้อเงินสด มาตรการนี้จึงไม่สามารถป้องกันการเก็งกำไรได้นะ แต่ส่วนใหญ่คนเก็งกำไรเขาไม่ใช้เงินสดซื้อเปล่าวะ <laughs> นะ สอง คนเก็งกำไรในเมืองไทยเนี่ยมี character คือไม่ค่อยโอนนะ แต่ ltv นี่จะมา ก็เรียกว่า ltv ltv จะออกมามีผลสัมฤทธิ์ก็ตอนที่ไปบล็อกไม่ให้กู้เงินก็คือไป ไปบล็อกตอน ตอนที่กำลังจะโอนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ltv เนี่ยมันไม่ได้ไปช่วยการสกัดการเก็งกำไรแบบจริงจัง เพราะว่าคนที่จะไปเก็งกำไรในคอนโดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซื้อแล้วขายใบจองกันนะ เออ แต่ไปสกัดตอนที่เราจะโอนเนี่ยไม่ค่อยมี เพราะคนที่จะโอนคือเป็นคนที่ซื้อจริง อันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมไม่เห็นด้วย <laughs> กับ เนื้อหานี้นะครับ ไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ltv เนี่ยมันดี หนึ่ง คนที่จะกำลังเก็งกำไรเนี่ยแล้วกู้ธนาคารไม่ได้เนี่ยนะครับ คนที่เสียหายคือ Developer เพราะว่าแหมกูจะขายได้อยู่แล้ว กูจะโอนได้ละ ไม่ ไม่ ไม่อนุมัติวะนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหลายๆคนที่ไปเก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย เอ่อ ผลเสียสุดท้ายเนี่ยนะครับ Developer ขายบ้านได้ครับ ขายคอนโดได้ แต่กลุ่มคนเหล่านี้ที่หลงเชื่อการปั่นกระแสไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่บอกว่าอสังหาริมทรัพย์คือตัวทำเงิน คือตัวสร้าง passive income นะ หลายคนเนี่ยจากที่จะมี passive income นะครับ ไม่มี passive income ก็ได้หนี้ ได้หนี้เป็น passive เข้าไปด้วย <laughs> นะครับ คือ passive หนี้เข้าไปอีกนะ คือไม่ต้องทำอะไรดอกเบี้ยเดินทุกวันนะ ผมเจอมาเยอะมากลูกค้าผมแต่ละคนเนี่ยที่โทรเข้ามาคุย มีผ่อนคอนโดสองหลัง มีบ้านหนึ่งหลัง โอ้โห พี่ซื้อไปทำไมอ่ะ เออ ตอนนั้นก็ดูข่าวโซเชียลต่างๆ โค้ชนู่นโค้ชนี่ เราก็ไปอบรม แล้วก็คิดว่า ครับ ที่เขาเรียกว่า other people money นะครับ คือใช้เงินคนอื่นทำงานน่ะ คือพวก พูดง่ายๆคือเอาเงินคนอื่นไปลงทุนนะครับ คือคนเก่งนะ ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่ละกันนะครับ ก็คือมันจะทำได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่า แต่ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นเนี่ย คือโอเคล่ะ มันก็มีคนประสบความสำเร็จจากการใช้เงินคนอื่นไปลงทุนนะ ก็คือพูดง่ายๆคือไปกู้เงินธนาคารเอาไปลงทุนใน asset เราให้ คือพูดง่ายเอาเงินเนี่ยไปลงในในทรัพย์สินที่มันปั่นตัวเองขึ้นมาได้อะ นึกภาพไหม คุณไม่ต้องทำอะไร คือด้วย ด้วยความที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นเนี่ย มันขึ้นด้วย ด้วย ด้วยกลไกของมันเนี่ย <coughs> นะ แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ถ้าเกิดโดน โดน โดนคือหมายถึงเจ็บตัวนี่คือหนักเลยนะครับ ผมบอกเลยหลายๆคนเนี่ยที่ผม consult ให้เนี่ยนะครับ จากตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ เงินเดือนดีๆเนี่ยไปสร้าง asset ด้วยหนี้ ด้วยหนี้ด้วยเงินคนอื่นเนี่ยนะครับ other people money เนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ไปไม่รอดนะ จากคนที่มีหน้าที่การงานดี เงินเดือนดี คุณโดนฟ้องนะ สุดท้ายคือคุณไปกู้เงินธนาคารบางธนาคาร ซึ่งมีนโยบายฟ้องล้มละลายขึ้นมาเนี่ยนะครับ ยึดทรัพย์หลักประกันไปขายทอดตลาดแล้วเงินไม่พอเลี่ยงเหลือเกินหนึ่งล้านเนี่ย ฟ้องล้มละลายขึ้นมาเนี่ย จบชีวิตกันเลยทีเดียวนะ จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดคุณเงินเดือนก็ดี หน้าที่การงานก็ดี ค่อยๆลงทุนในแบบฉลาดอะ ลดความโลภ ลดความโกรธ ความหลงของตัวเองลงนิดนึงได้ไหม ลดกิเลสตัณหานะ ลงทุนด้วยความฉลาด ลงทุนด้วยความ ผมมักจะใช้คำว่าลงทุนด้วยความปราณีตอะนะ ค่อยๆลงนะครับ ไม่ต้องไปลงบ้าบอคอแตก ค่อยๆกู้นะ อย่ากู้ หลายคนจะชอบกู้พร้อมๆกัน เพราะอะไร เพื่อที่จะหลุดลอดสายตาแบงค์ เพราะถ้าเกิดคุณกู้ทีละหลัง ทีละหลัง ทีละหลัง แล้วสุดท้ายเนี่ย สมมติคุณกู้หลังแรก คุณกู้ผ่าน หลังที่สอง กู้ไม่ผ่าน หรือบางคนอาจจะหลังแรกผ่าน หลังที่สองผ่าน หลังที่สามก็ผ่าน แต่หลังที่สี่ไม่ผ่านแล้ว เพราะว่าธนาคารบอกว่ามันเยอะไปแล้ว เพราะว่าคุณกู้ทีละแบงค์ ทิ้งระยะเวลาใช่ไหม หลังแรกอาจจะหนึ่งปี หลังที่สองอาจจะสักสองปี หลังที่สามอาจจะสักสามปี อาจจะกู้ผ่าน แต่ว่าอาจจะต้องเติมเงิน ก็เติมไปนะครับ ทีนี้ธนาคารเขาก็จะมองว่ารายได้ของคุณเนี่ยมันพอผ่อนได้ ไอ้แบงค์ที่สามที่ให้คุณกู้บ้านหลังที่สามเนี่ย ก็อาจจะมองว่ารายได้คุณผ่อนได้ นั่นแปลว่าคุณผ่อนได้จริงๆนะ แต่ถ้าคุณจะไปกู้หลังที่สี่แล้วคุณกู้ไม่ได้แล้ว ก็นั่นก็แปลว่าคุณก็ไม่ควรกู้แล้วแหละ เพราะคุณกู้ไม่ได้แล้วนะครับ ทางตัวเลขทางการเงินไม่ได้ แต่อย่าไปทำนะ กู้แบบหลายๆหลังพร้อมๆกันเพื่อหลบเลี่ยง หลบ หลบเลี่ยงมาตรฐานทางการเงินที่มันจะต้อง เขาเรียกว่าบริหารความเสี่ยงให้ตัวคุณเองอะ <coughs> นะ อย่าไปทำเลย มันไม่คุ้มหรอก มันคุ้มตรงไหน <laughs> นะครับ มันไม่คุ้ม เชื่อผม ผมเตือนไว้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะข่าวนี้นะครับ ที่บอกว่าหลายๆ เอ่อ เขาเรียกว่าหลายๆ Developer เนี่ย ก็อยากจะให้ เขาเรียกว่าออกมา ออกมายกเลิกมาตรการนี้ไปซะนะ เพราะเขาต้องการที่จะขาย <laughs> ขายคอนโดเขาให้ได้นะ อย่างที่บอกเนี่ยเมื่อกี้ประโยคสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะ Developer บอกการเก็งกำไรไม่มีแล้วนะ ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงๆนะครับ อย่างในอดีตเนี่ยเปิดขายมาแป๊บเดียวขายหมดโครงการ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าขายแค่ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้ว ต้องถามว่าตอนนี้ขายได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วนี่แปลว่าอะไร แปลว่าคนกู้ไม่ผ่านเพราะ ltv เหรอ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ลองถามดู ลองถามตัวคุณเองที่ฟังผมอยู่ ไม่ใช่หรอก เพราะว่ามันโอเวอร์ไปแล้ว <laughs> มันเยอะเกินไปอ่ะ คอนโด นะครับ มันเยอะเกินไปนะ เอาเป็นว่าเราย้อนกลับมาฟัง <laughs> เสียงบ่นเขาต่อแล้วกัน เขาบอกว่า <coughs> การแก้การเก็งกำไรได้เนี่ย และมีมาตรการสกัดกั้นลูกค้าที่ต้องการกู้เกินความจำเป็นจริงๆ อันนั้นเรามาดูกัน แต่ถ้าบอกว่ามันไม่สามารถป้องกันการเก็งกำไรได้ แต่มากระทบลูกค้าที่ต้องการซื้ออยู่อาศัยเองจริงๆเนี่ยนะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่ารัฐบาลต้องช่วยนะครับ Developer ทุกคนมองเหมือนกันหมด แก้ปัญหาไม่ตรงจุดในเรื่องการเก็งกำไร จริงๆ แบงก์มีมาตรการเรื่องความเสี่ยงในการปล่อยกู้ในความสามารถในการชำระหนี้อยู่แล้ว ทุกวันนี้ ltv กระทบในด้านจำกัดเรื่องความสามารถของคนกู้นะครับ เขาบอกว่ากลุ่มคนที่มีปัญหากู้ไม่ผ่านเพราะ ltv ก็เป็นกลุ่มคนรากหญ้า หรือกลุ่มลูกค้า affordable บางคนมีหนี้อยากขยายบ้านก็ขยายไม่ได้ เพราะติดเกณฑ์กลายเป็นบ้านหลังที่สอง ซึ่งกู้ได้แล้วถึงจะมีการขายบ้านหลังแรกไป อืม นะ อันนี้คือ อันนี้เป็นมุมมองเขาบอกว่า <coughs> คนที่จะซื้อบ้านหลังที่สอง ต้องซื้อบ้านหลังที่สองก่อน แล้วค่อยขายบ้านหลังแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกู้ไม่ได้เพราะมัน มันติดตัวนี้ เออ อันนี้ก็น่าคิดว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมจำไม่ผิด ltv เนี่ย ถ้าคนกู้บ้านหลังแรก แล้วผ่อนไปแล้วอย่างน้อยสองปี จะกู้บ้านหลังที่สองเนี่ยนะ เขาก็ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ธนาคารเนี่ย เขาไม่ให้หรอก เพราะเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาอนุมัติหลังที่สองให้คุณแล้ว แล้วคุณจะขายหลังแรก อืม ถูกไหม เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะอ้างข้อนี้ได้หมดอะนะ ถ้าเราอยากจะซื้อบ้าน เรามีบ้านอยู่หลังนึงตรงนี้ แล้วอยากจะซื้ออีกหลังนึง เราก็จะบอกแบงค์ว่า อ่า หลังที่สองเนี่ย ถ้าเกิดผมกู้ผ่าน เดี๋ยวหลังที่หนึ่งผมจะขายนะ แล้วแบงค์มันจะยอมไหม แบงค์จะเชื่อไหมว่าคุณจะขายบ้านหลังที่หนึ่งจริงหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ขายบ้านหลังที่หนึ่งจริงเนี่ย คุณอาจจะเอาบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยไปปล่อยเช่าก็ได้ มันก็เกิดการเก็งกำไรอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า Developer เอาเปรียบ <laughs> เอาเปรียบเกินไป เรียกร้องอะไรสักทุกอย่างนะครับ อ่ะ สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาบอกว่าทางออกหรือวิธีที่อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือให้ปรับปรุงมาตรการ ltv ให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดในแต่ละช่วงนะครับ การมีการพิจารณาสินเชื่อที่เข้มงวดและเหมาะสมกับลูกค้าแต่ละประเภท นะ <coughs> อ่ะ โดยสรุปก็คือว่า อสังหาริมทรัพย์ตอนนี้แย่แล้วนะ ก็เลยออกมาโวยวายนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับมาตรการ ltv มันมีผลกับทำให้คนอยากซื้อบ้านแต่กู้บ้านไม่ได้จริงหรือเปล่า นะ จริงหรือเปล่านี่ผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมฟันธงว่าไม่จริง <laughs> นะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เอามาย่อยแล้วเล่าให้ฟัง แต่ว่าเนื้อหาสาระข่าวเอามาจากหนังสือพิมพ์อะไรจำไม่ได้แล้วนะ ก็สรุปกันไว้ตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ